สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 4 แล้ว EP สุดท้ายของเจ้า SOROTEC เครื่องนี้นะครับ ตอนนี้นะก็เสร็จแล้วนะครับแก้ไข ชุดชาร์จ MPPT เรียบร้อยนะครับนี่โชว์ค่าแรงดันนะครับโชว์ค่าแรงดันปกตินะกำลังรันอยู่นะครับเนี่ยต่อแผงเข้าร่วมพร้อมกับแบตนะครับ นี่จ่ายโหลดอยู่ราวๆ300 วัตต์นะครับเพื่อ test เบื้องต้นนะ ก็ไอเรื่องรับโหลดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ เช็คชุดชาร์จต่างๆก็ถือว่า ทำงานได้ปกติ ทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เนาะ โอเคนะ ก็บอร์ด MPPT นะครับไม่ได้ซ่อมให้ชมกันนะครับเนื่องจากว่ามัน ดึกแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อเนาะไม่ได้ทำคลิปซ่อมต่อก็ จัดการซ่อมเลยซ่อมเสร็จก็ประกอบเข้าเครื่องทดสอบนะครับ นี่ตอนนี้นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจำลองเป็นแบตนะครับป้อนแรงดันเข้าที่50โวลต์ส่วนตัวนี้จำลองเป็นแผงนะครับป้อนแรงดันเข้า160โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ 2.6 แอมป์นะครับ ตอนนี้นะครับแรงดันตกลงมาเหลือ150โวลต์เนื่องจากว่าผม limit กระแสไว้ที่ 2.6 แอมป์นะครับ ไม่เพิ่มกระแสมากกว่านี้ที่จริงมันจ่ายได้ถึง 15 แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโวลต์เซตนี่เห็นไหมเซตไว้ที่160นะครับ 2.6 แอมป์นะ ถ้าเพิ่มกระแสขึ้นอีกแรงดันจะเพิ่มตามนะครับเดี๋ยวผมหมุนกระแสขึ้นอีกเห็นไหม แรงดันจะเพิ่มตามนะครับ ทีนี้ นะครับเนื่องจากว่าถ้าเอากระแสขึ้นนะ เครื่องตัวนี้นะครับลูกค้าตั้ง protect โวลต์ไว้ต่ำมากนะครับ ไม่เกิน 54 นะครับตั้งโวลต์ cut off นะครับตั้งไว้แค่ 54 โวลต์เองนะถ้าผมเพิ่มกระแสตรง PV เข้าไปมันจะชาร์จขึ้นแล้วแรงดันมันจะเกิน 54 ทำให้นะครับ ทำให้เครื่องมัน detect ว่าโวลต์เกินนะครับมันจะ shutdown ตัวเองเนาะ โอเคนะ ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ทุกฟังก์ชันแล้วนะครับก็แก้ปัญหาอยู่พักหนึ่งนะครับบอร์ด MPPT Charger นะครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับถือว่าปิด job แล้วนะครับสำหรับ SOROTEC เครื่องนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าจะเป็นเครื่องไหนรุ่นอะไรอาการเป็นอะไรมานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ